Do Kwon กับฉายานักต้มตุ๋นแห่งวงการคริปโตงานเข้าอีกครั้ง หลังมีรายงานเปิดเผยว่าสำนักงานในสิงคโปร์ของเทอร่าไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นทีงานนี้การฟื้นฟูอาณาจักรของ luna terra จะเป็นไปได้ยาก เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่ารายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ สำนักงานใหญ่ของเทอร่าในสิงคโปร์อาจเป็นแค่เพียง Paper Company ตามรายงานจากสำนักข่าวในเกาหลีใต้รายงานขัดแย้งกับคำกล่าวของ Do Kwon ผู้ก่อตั้งเทอร่าว่าเทอร่า ที เอฟ แอล ซึ่งเป็นผู้พัฒนาชั้นนำของเทอร่านั้นมีอยู่ในสิงคโปร์โดยบริษัทถูกจัดตั้งขึ้นในสิงคโปร์อย่างไรก็ตามสำนักข่าวจำนวนมากในเกาหลีใต้ต่างรายงานเกี่ยวกับ Paper Company ของ Do Kwon เอกสารแสดงให้เห็นว่า ที เอฟ แอล ได้ยุบบริษัทในเกาหลีใต้ไม่กี่วันก่อนเทอร่าจะเกิดความผิดพลาดทางระบบ การเคลื่อนไหวนี้กระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรอย่างมาก ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประเทศที่มีกฎหมายคริปโตอย่างเข้มงวดมากกว่าสิงคโปร์ เควอนกล่าวว่าสิงคโปร์เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับเทอร่ามาโดยตลอด แต่รายงานล่าสุดจากสื่อพิมพ์จากเกาหลีใต้ เอส บี เอส News อาจขัดแย้งกับสิ่งนี้ สำนักงานในสิงคโปร์ของเทอร่าไม่ปรากฏผู้สื่อข่าวของ บี เอส บี ได้เยี่ยมชมที่อยู่ที่ ที เอฟ แอล จัดตั้งขึ้นในสิงคโปร์ที่ ยู โอ บี Plaza แต่สำนักงานของบริษัทในอาคารนี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงสำนักงานกฎหมายที่ได้รับการจดทะเบียนในนามของ ที เอฟ แอล การปฏิบัติการดังกล่าวเป็นเรื่องปกติของ Paper Company หรือบริษัทที่จัดตั้งขึ้นแต่ไม่มีการดำเนินงาน เอส บี เอส กล่าวว่าผู้เช่ารายอื่นในอาคารกล่าวว่าพวกเขาไม่เคยพบกับตัวแทนของเทอร่าในสำนักงาน และที่อยู่อื่นของ ที เอฟ แอล ดูเหมือนจะเป็นสำนักงานที่กำลังก่อสร้าง แต่ผู้เช่าที่อยู่ตามที่อยู่ดังกล่าว การก่อสร้างได้หยุดกระทันหันเมื่อเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตามรายงานการขัดแย้งกับคำแถลงของ ที เอฟ แอล และ Do Kwon ที่สำนักงานในสิงคโปร์เปิดใช้งานอยู่ Terraform HQ ได้รับการจัดตั้งขึ้นในสิงคโปร์มาโดยตลอด แต่ยังคงดำเนินการอยู่และอยู่ในสถานที่ที่ดี Do Kwon ถูกตั้งข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีในเกาหลีใต้ การยุบรายชื่อของ ที เอฟ แอล ในเกาหลีใต้อาจเชื่อมโยงกับ Do Kwon และบริษัทที่ถูกกล่าวหาว่าหลบเลี่ยงภาษี รายงานในท้องถิ่นระบุว่าทางการเกาหลีใต้เรียกเก็บภาษีจาก ที เอฟ แอล ด้วยภาษีค้างชำระประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้าน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ากรุงโซลกำลังมองหาการดำเนินการทางกฎหมายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Do Kwon และ ที เอฟ แอล เกี่ยวกับความผิดพลาดของเทอร่า ซึ่งอาจล้างการถือครองของนักลงทุนมูลค่ามากกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์